สวัสดีครับ นอนยังไงทุกคนโอ้โหง่วงแล้ว นอนเนี่ย สุดอะ จริงนอนครับ เข้าบ้านนอนกำลังจะนอนมีใครยังไม่นอนเหมือนผมบ้างเนี่ย ขอถามหน่อยดีกว่ามีใครยังไม่นอนเหมือนผมบ้างไหมผมกำลังจะนอนกำลังไปอาบน้ำเลย นั่งจะหาผ้าเลย ใครยังไม่นอนบ้าง มาอยู่อ่ะโอ้ เหงาอยู่คนเดียวเหงาบอกตรง จะนอนละ คนโสดอย่างเงี้ย อ๋อใครยังไม่นอนเหมือนผมบ้าง จะหาผ้า ผ้าไหนวะ โอ้โห อยู่คนเดียวเหงา หาแก้เหงา คุยทั่วบ่นไปทั่วบ่นแม่งเนี่ยยูทูบไม่มีเพื่อนอย่างเงี้ย มีเพื่อนต้องคุยคนเดียวคุยกับกล้อง โอ้โหโคตรน่าสงสาร โห ใครเหงาคนขี้เหงาอะผมมั้ง หาน้ำกินก่อน น้ำกระติกน้ำกระติกกินกระติกน้ำ กินน้ำกินน้ำกินน้ำ ใครขี้เหงาแบบผมมั่ง ความเหงาน่ากลัวความเดียวดาย เหมือนกันนะ คนเรา จะเหงาจะอะไรต้องอยู่ให้ได้ อย่าไปยอมอย่าไปยอม เจ็บแล้วจำเป็นคน ไม่ใช่เราวะ เจ็บเจ็บเจ็บไปถึงก่อน โอ้ยนอนดีกว่าเริ่มคุยไม่รู้เรื่องแล้ว ใครเหงาเหมือนผมบ้างวะใครมาเหงาแบบผมบ้างวะ ใครเข้ามาดูก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยของเลย แหมเหงาอยากมีคนมาดูอยากมีคนมาคอมเมนต์อะคอมเมนต์ข้างใต้อะนะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับโอเคนะครับ